สวัสดีครับวันนี้เรามาจับเครื่อง Samsung Galaxy Z Flip สี่ นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีข้างหน้าเป็นหน้าจอนะครับนี่สังเกตได้ว่าตัวนี้ครับสามารถที่จะ เลื่อนได้นะครับจะเป็นหน้าจอที่เราใช้ถ่าย รูปได้ด้วยนะครับถ่ายวิดีโอก็ได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเลื่อนได้ประมาณนี้นะฮะ สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นกล้องนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยกดตรงนี้นะครับสองครั้งปุ๊บปุ๊บ นี่ฮะมันก็คือจะถ่ายได้เลยนะครับก็ นี่อย่างเงี้ยฮะ อ่าอยากจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ นี่ portrait ก็ได้ครับ อ่าสำหรับตัวเครื่องนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยอ่าผมสิ่งที่ชอบมากที่สุดคือเวลาถือครับ ถือถ่ายถืออย่างนี้ได้เลยนะครับถือเหมือนกล้อง Handycam เลยนะครับเวลาถือเนี่ยก็คือเปิดกล้องนะครับนี่ อ่าให้ดูนะเวลาถือนี่เห็นไหมฮะนี่ นี่เราจะถืออย่างนี้ครับนี่ถ้าสังเกตว่า ดูองศานะครับเวลาเรากางไว้ถ้าเมื่อก่อนเราใช้กล้อง Handycam นะครับถือแบบนี้นะฮะ อ่าให้ดูนี้ก็ได้นี่ นี่ประมาณนี้นะครับเราก็จะถือเหมือนกับกล้อง Handycam ข้อดีคือมันก็จะนิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ ถือได้จับถนัดมือนะครับมันจะถนัดมือกว่าเราถืออย่างเงี้ย นะครับถืออย่างนี้ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะ ถือแบบกล้อง Handycam นะครับทำ Vlog เนี่ยก็ถืออย่างนี้ได้นะครับกล้องกล้องหน้าก็ใช้ได้นะครับนี่เรากำหน้านี่กล้องหน้าตรงนี้นะฮะ นี่กล้องหลังก็ได้เหมือนกัน อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ข้อดีคือว่าเราไม่ต้อง มีขาตั้งกล้องครับเนี่ยเราวางบนเนี้ยวางบนโต๊ะเลยนะก็สามารถที่จะถ่ายได้โดยที่ไม่ต้องมีขาตั้งกล้องเลย เราอยากจะได้มุมไหนก็ขยับเอานะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะมีจอหน้าด้วยนะครับเวลากดก็กดตรงนี้ ปึ๊บ นี่นี่ฮะ อันนี้คือสลับจอใช่ไหมครับนี่ สลับจอนี้ปุ๊บนี่ฮะนี่ cover screen preview นะครับนี่คือ จอนี้ฮะเห็นไหม นี่เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เวลาเราถ่ายคนคนที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นคนที่เราถ่ายเนี่ยก็จะเห็นได้เลยครับว่าอ่า มุมมองที่เราถ่ายเขาเป็นยังไงนะฮะ อ่าแล้วก็เวลาจะถ่ายก็ใช้มือยกมือนะครับก็กดได้เลย ครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะฮะถามว่าใครเหมาะกับตัว Galaxy Z Flip แบบนี้นะครับก็คือคนที่อยากจะได้มือถือที่มีขนาดเล็กๆนะครับพกง่ายๆนะครับมือเดียวนะฮะแล้วก็อยากจะได้จอใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะครับอ่าข้อดีคืออะไร เวลาดูหนังดูอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเต็มตานะครับแบบนี้อ่าแต่ต้องบอกนะว่าตัวนี้เนี่ยกล้องมันเป็นกล้องแบบนี้นะครับก็จะเห็น เห็นเลนส์กล้องอยู่นะ อ่าแต่โดยรวมนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือที่ สะดวกในการพกพานะครับ อยากจะได้มือถือที่เป็นจอพับนะฮะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่ถ่าย Vlog นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะมองว่าเออเนี่ยมันสะดวกที่ว่ามันวางบนโต๊ะนะครับ ถ่าย แล้วเราก็ไม่ต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ แต่ว่าคนที่อยากจะทำ content creator แล้วอยากจะเป็นทำ Vlog นะครับ สามารถจับแบบนี้นะฮะ นี่ผมรู้สึกว่ามันสะดวกแล้วก็มันถนัดมือมากๆเลยเนี่ยสุดท้ายนะครับเราถ่ายนะฮะ นี่เราก็ถ่ายเหมือนปกติเลย นี่นี่ครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ ไอ้ใช้ได้โอเคนี่นี่ครับเวลาถือก็ถืออย่างนี้เลย นะฮะอ่ะ work นะครับใช้ได้ดีเลย นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็ เวลาถ่ายเราก็สามารถที่จะปรับได้เห็นไหม ถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับอยากจะปรับกล้องนะฮะนี่จะมี preview ตรงนี้นะครับจอ preview ก็ได้ นะครับหรือว่าเราอยากจะสลับมาทางนี้นี่ก็ได้เหมือนกัน นะฮะแล้วก็ถ้าอยากจะสลับด้านนี้ปุ๊บ ก็กลับด้านได้นะครับอ่าปิดเปิดนะครับตัวนี้ ก็ปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับสะดวกดี ใครที่เหมาะกับตัวนี้นะฮะ ก็คือต้องบอกว่าคนที่อยากจะได้พื้นที่หน้าจอนะครับที่มากขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่อยากจะได้มือถือที่สามารถทำอะไรต่างๆได้บนหน้าจอนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ ถ่ายวิดีโอสามารถที่จะดูปฏิทินต่างๆแล้วก็กดค้างนะครับแล้วก็เลือก widget ต่างๆมาใช้งานได้เลยนะครับอันนี้สะดวกมากๆแล้วก็ แบบ ใช้งานได้จริงนะครับทีนี้ถ้าบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่นะครับที่ซัมซุงเขาทำมาแล้วนะครับก็ ถือได้ว่าเอาสิ่งต่างๆที่ ผู้ใช้พูดถึงนะครับมาปรับปรุงนะครับถือว่า work เลยนะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่น้ำหนักเบานะครับแล้วก็จับถนัดมือฉะนั้นถ้าเกิดใคร อยากจะได้มือถือนะครับที่ใช้ถ่าย Vlog นะครับถ่ายคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็น่าจะ สนใจตัวนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าการจับถือมันสะดวกนะครับต้องย้ำหลายครั้งเพราะว่าชอบจริงๆนะครับเพราะว่าปกติเราถือมือถือใหญ่ๆเนี่ยมันก็เมื่อยมือนะครับสุดท้ายก็ต้องมีตัวที่จับมือถือนะครับเพื่อให้เราถือได้สบายขึ้นแต่ว่าตัวเนี้ย เราสามารถใช้มือจับมือถือได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่า มันจะไปโดนกล้องเพราะว่ามันถือแค่นี้นะฮะสุดท้ายก็แนว Handycam จริงๆด้วยเลยฮะ โอเคก็ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ